สวัสดีครับ เราจะมาดูขั้นตอนการอัปเกรดเป็น VIP สำหรับสมาชิกที่สมัครใช้แอปพลิเคชันช้อปปิ้งออนไลน์ของ Fingo แล้ว และมีความประสงค์ที่จะอัปเกรดบัญชีตัวเองเป็น VIP หรืออัปเกรดตัวเองเพื่อจะไปสร้างรายได้จากแอปพลิเคชัน Fingo นะครับ วิธีการนะครับให้เริ่มจากการเลือกที่เมนูบัญชีของฉันก่อนนะครับ แล้วเราเลื่อนรายการขึ้นมานะไปที่สถานีที่ใช้งาน ตรงนี้เราจะต้องดำเนินการนะครับให้เป็นประเทศไทยก่อนนะครับนะให้เลือกประเทศไทยนะครับ แล้วก็เลือกภาษาไทยตามที่เราต้องการนะครับ จากนั้นครับให้เราไปที่เมนูที่ชื่ออัปเกรดนะด้านบนนะครับขวามือนี่ครับมันจะมีวงกลมอยู่ เราต้องอัปเกรดตรงนี้ใช่ไหมครับ กดเข้าไปนะกดเข้าไป เมื่อกดเข้าไปแล้วนะครับ ตรงปุ่มด้านตรงกลางที่สีเหลืองอ่อนๆนะครับ มันจะมีคำว่าเลือกใหม่สำหรับสมาชิกที่ใช้ครั้งแรกตรงนี้จะเขียนว่าเลือกชุดของขวัญนะครับ เราก็กดตรงปุ่มนี้เลยครับแล้วเราก็ดูว่าเราจะเอาสินค้าตัวไหนที่เป็นตัวอัปเกรด ซึ่งสินค้าทุกตัวตรงนี้นะครับ จะใช้เงินเท่ากันเลยคือ 1,599 บาทนะครับ เลือกตัวไหนก็ได้นะครับ เราก็เลือกเอา 1 ชิ้น สมมุติว่าเราจะเลือกที่นาฬิกาผู้หญิงนะครับ เราก็กดเลือกเข้าไปนะครับ จากนั้นก็กดคำว่าชัวร์นะกดซื้อตอนนี้ข้างล่างนี่ครับ ใส่ที่อยู่ครับ เรากดปุ่ม add an address นะครับกดตรงนี้เข้าไป ถ้าเรายังไม่พิมพ์ที่อยู่นะครับ มันก็ต้องพิมพ์ก่อนนะครับ พิมพ์ที่อยู่ให้เรียบร้อยนะครับ ตามแบบฟอร์มนะครับ เสร็จแล้ว เราก็กดคำว่าส่งนะครับส่งเลือกวิธีการจ่ายเงินครับ เราก็เลือกเป็น online banking นะครับ แล้วกดปุ่มสีแดงด้านล่าง คือปุ่ม Pay หรือจ่ายนะครับ ระบบก็จะมาที่หน้านี้นะครับ ก็จะแจ้งหมายเลขบัญชีธนาคารของ Fingo ประเทศไทย ให้เราโอนเข้าไปที่กสิกรนะครับนะเราก็จดหมายเลขบัญชีธนาคารนี้ไว้นะครับ เพื่อจะไปโอนนะครับ หรือไม่ก็กดปุ่มคำว่าคัดลอกนะครับ ก็คือบัญชีธนาคารของบริษัทนะครับ จากนั้นเราก็ไปโอนเงินจากแอปพลิเคชันออนไลน์ banking ออนไลน์ของเรานะครับ ธนาคารไหนก็ได้นะครับ แล้วก็ทำการโอนเงิน 1,599 บาท ไปที่หมายเลขบัญชีที่เห็นอยู่นี้นะครับ เมื่อโอนเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็มาแนบสลิปที่เราโอนนะครับ โดยการกดปุ่มสีแดงนี่ครับ นะแล้วก็ไปเอา สลิปที่เราโอนนะครับ มาแนบแล้วก็กดปุ่ม สีเขียวๆด้านล่างขวามือนะครับ Please select นะครับ กดปุ่มนี้นะครับเมื่อกดปุ่มเสร็จนะครับให้เรากดคำว่าสำเร็จ เพียงเท่านี้นะครับการสั่งซื้อก็เสร็จสิ้นเรียบร้อย หลังจากนี้เจ้าหน้าที่ก็จะตรวจสอบแล้วก็ทำการอัปเกรดบัญชีให้กับเราโดยใช้เวลาไม่นานนะครับคุณก็จะมีบัญชี การใช้แอปพลิเคชัน Fingo ที่มีลิงก์ที่คุณสามารถแนะนำต่อแล้วก็สร้างรายได้ กับ แอปพลิเคชัน Fingo อย่างมีความสุขแล้วก็ มีรายได้เข้ามา แบบที่คุณต้องการได้เลยนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ